สวัสดีค่ะ วันนี้นะแหม่มก็มีอะไรจะอวดค่ะ นี่ค่ะ ไปซื้อที่รัดปากถุงมาค่ะ เห็นไหมเป็นแบบนี้ ก็แหม่มจะเอามาไว้เวลาที่จะส่งผักไปให้เพื่อนๆนะคะ ก็อยากจะใส่ถุงให้มันเออสวยๆน่ากินแล้วก็เนี่ยค่ะ ที่รัดปากถุงนะ เนี่ยเดี๋ยวดูดูดูไอ้ตัวนู้นค่ะทำปากจูอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ยอยากออกมาเล่นแต่ว่าเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันคม อันนี้ค่ะวิธีเซตนะไอ้เครื่องเนี้ยค่ะเวลาซื้อเครื่องมานะคะเขาก็จะมีเครื่องแบบนี้นะเราก็ต้องไปซื้อเทปแบบนี้มานะคะ ก็เนี่ยดึงเอาออกมาก่อนปุ๊บแล้วก็ใส่แบบนี้ ใส่ไปเลยอย่างนี้นะคะใส่เข้าไป แล้วผ้าเทปเนี่ยเอาด้านกาวขึ้นเอาด้านกาวขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงมาให้ยาวๆเนี่ยค่ะให้ยาวๆแค่นี้ก่อนนี่ค่ะก็ถุงนะคะก็หมุนปากถุงนิดนึงเขาให้หมุนปากถุงก่อน ให้หมุนปากถุงก่อนแบบนี้อ่าพอหมุนปากถุงเสร็จปุ๊บก็ ทำลงมาแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ปุ๊บอ่าถ้าเราจะตัดปากถุงก็ได้นะคะเนี่ยค่ะตัดตรงนี้ให้มันเสมอแต่อันนี้มันสั้นแล้วแหม่มก็ไม่ตัด นี่ค่ะ เห็นไหมได้แล้วที่รัดปากถุงนี่ค่ะ สะดวกดีเนาะ นี่ค่ะแหม่มก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้แหม่มซื้อมาแบบถูกที่สุดนะคะที่เขาขายอ่ะหนึ่งพันประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยเยนค่ะ ถ้าเป็นราคาบ้านเราก็น่าจะสักประมาณหนึ่งพันเยนตอนนี้สักประมาณสามร้อยนะคะ หนึ่งพันเยนสามร้อยอันนี้หนึ่งพันสี่ร้อยเยนนะคะก็ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทแต่ใช้ใช้ที่ร้องอ่ะที่ร้องเพราะว่าอยากจะมาจับเล่นนี่ไง
มาแล้วค่ะเนี่ย
นี่ไงมาแล้วใช่ไหมนอจัง แม่รู้นะ หนูอยากจะมาจับเล่นเนี่ยแม่รู้นะ หืม อ้าวพ่อเรียกไปอาบน้ำแล้วไปเลยไปอาบน้ำกับพ่อเลย แน่แน่ไม่ให้จับแล้วโอ้ยตีตีตี หุ่นพี่จินอนอยู่นู่น ไปไปอาบน้ำกันนัวจัง ค่ะนั่นก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแหม่มจะพาไอ้เจ้าเมียงไปอาบน้ำแล้วไปไปอาบน้ำกัน